เดินตามสไลด์ไปเลยเนอะเอยหลับปะวิ่งขี่รถเลยขับรถไปยังห่างสไลดอันนี้ใช้สกีได้สบายใสียดาย็ับรถไดปไม่ยังสกีเออมันก็เป็นอะไรที่สไลด์จมจุะทำแบบไม่ได้หมดขี่รถเดถอดกระเป๋าเสื้อผ้ามาแล้วพี่น้องเลยเจ้าขาวคือนได้หน่อยใช้สไลด์กระเป๋าบ่ต้นถืออืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องหอดมือหอดยามแล้วพี่น้องวันนี้นะสดีทุกคนนี่ ไปส่งเสาลอยกับเสาขาวรายการเงินที่เซาสมมาไหวพี่น้องนี่แต่เรียนหากับเรียนชิปจะเอาไปใส่อยู่ฝั่งไทยเพราะว่าเงินอันดีบบัตเท่าก็ใส่ได้คือกันอยู่แต่ว่าแบบเป็นบอลบางบอลนะเก็บอวมเท่าหน่อยพี่น้องจนได้เป็นกรรมแต่ก็ทอดมาดีบางบอลเขาทอดเป็นเงินบาทแต่บาตเท่าก็ใส่กันได้เงินเหรียญบาทมื่อกี้จะไปส่งเสาขาวเสาลอยแล้วก็เสาแปรไปนำแล้วก็หลัดสี่คนพี่น้องเี๋ยวสิออกเดินทางเนาะ อันนี้คือเก็บภาพบรรยากาศได้บ้านนะพี่น้องเบิรงทีมงานสไปอีเยอร์บาลพี่น้องบอได้ว่าว่าสิไปสิไปร์มันไปอีรีมือนี่นะซื้อกระเป๋ามานี่เก็บเสื้อผ้าไว้พี่น้องเฮาซะัร้อยบะนะ่ร้อยนะห้งองขาวห้องขาวบ่เนี่ยอ๋อเยอะเยอะเยอะเยเป็นอะกบ่ใช่เฮาซะัร้อยเด้อห้ออีร้อยเด้มีร้อยพนักแข่งบอลแดงครับนะแช้ของฝากเพียงเนีย่ยบอกได้เหมืนไกลไก่เพราะมันเลนเลนได้พี่น้องนี่นะคือเดินทางยิ่งใหญ่เลยผูกกระเป๋าพักไก่เนี่ง นี่ไข่หมูแดงกับน้องใหม่พี่น้องไข่ดั้มไปให้น้องิที่ท้ายทานเมนนำยินได้ยินข่าวบอกก็ไปผูกแค้นเอาสลอยแต่เสาวๆผูกยันผุนบอกมาจัพผุดไปเลยผูกกันคุ้มไปใส่ไปแสนใหรพอเกลือเข่ามาหน่อยเดี๋ยวห้ามหลไปประมาณสูงสุดกับวันอาทิตย์นึงเดอกพี่น้องฮะให้เงินเบิร์ดเดย์ บ่แน่นอนแล้วว่าเที่ยวไปเราถึงอยู่เลยเป็นเดือนบอกก็ไปน้ำบอกบอกก็เราไปพี่น้องที่เป็นน้ำบอไมีบุตรเป็นแล้วก็เราไปนี่ดันมาเป็นแล้วก็เราไปพาสปอร์ตพักในออกพี่น้องเฮ็ดแบบซาไม่มีแบบซาแบบไวัได้บ้างก็ที่สำคัญนีเคือแบบงอบโปรไลน์มาเลยเราได้ไปเอาไว้เลี้ยงกิงแกงบ่ต้นนะเบ่ได้ไปพี่น้องทายหน้าให้แม่เท็ดหน้านล้วแม่ก็บอกอายสองคนก็เลยเราได้ไปสองร้อยเราไปไป่ห้าง แม่โซโลไวโซพรกับอีแม่ยังไม่ได้ขึ้นมาแต่วัดอยู่รวมทางมาหน่อยนะกินเข่ายูวัดไปกันเด้อแม่บอกไปน้ำบ่ไปแลลวไปเหรอวันสองสามหมื่นก็มาาวกนี้เหือพี่น้อง ชื่อแนวว่าพักนี่ไปวินนองปะเดี๋ยวแล้วบันพองมาถ่านไปค่ะคุบายวัดสักบริบบบที่น้องไปละคือเท้นเพลงอ่ะเดโอบานนาฝนฟ้าไม่อำนวยโศกไม่สวยบานนาจึงคารถเงีินมองบึงฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคืนลม คือเพลงนคือเทนเพลงนี้ี่นะพ่อไปนะส่งชนมันแหลงดีๆแหล่งเราบ่ไม่หัดน้ำเพ็นไทรเห็นหน้าเดี๋ยวนี้นะเขาจะไม่จหลังไรไปกรุงเทพปึ๊บป่ะพ่อสละร้อยล่างจะลังบ่สลร้อยน่ะไปส่งไปยังบักเรียตแม่บ่เดีไปส่งหนองไปส่งจะเมื่อตายก็ไปส่งเดิมออเดินทางเราพี่น้องกินที่กรุงเทพแม่รถเต็มขนเดิมของข้าไปดูดูเปลี่ยนเสาไป ทีนทีนม้ามาบ้า,า,ามาะเปร์กบสลอยยังไม่เคยเห็นกุเห็บเลยพี่น้อง <c oughs> เปิดหูเปิดตาฮะประสบก,การณ์เยอะข้าไปกันหลังอันนี้เดียบบราบันอีนน้วไมอติน,นีบอี๋ ขึ้นม,ม่าเจะเ่าสูตร้นตานอะอยู่ีมันบเซรไเนี่นี่แหลกับพเอ็นต้อไปนะขี่รถกลาคืนกางเวรคนที่ได้รับไป้รนันหลบางอบก็บกเห็นต่เป็่นไปแล้วเป็นการเดินทางมาหนีของเราเนะกับทีมงานชี้คนเลยมีแต่สาวๆเลยพี่น้อยาสาวๆโอ้โหว่าจะไปใครถึงแน,น,น แล้วพี่น้องพอดอรถออกเลยค่ะชิบหน้าที่รับตอนนี้กำลังขึ้นรถเนาะบ่อบบอบ,บเน,ออมมอนี่นนยนะคขับไปไปโมงไปสามโมงจะกลันมาไน้ไหม พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยวัตถุขู่ทุกคนตอนนี้อยู่ฝั่งไทยเป็นทีเหี่ยมหอยแล้วพี่น,พน,น้องสจะพาเดองๆไปขายเนะะาะเขาก่อนที่จะไปเราติไปสื่อตัวก่อนสื่อตัวรถทัวร์ก่อนก่อนจะออกเดินทางด้วยรถทัวร์เนาะัใดๆพร้อมแล้วบเรื่องนี้ครบมือแล้วที่นะ้นองนะก่อนใสแอร์เราเป็นความวาหวังของราทัวร์หลังจะขี่เป็นแท้รลับมาถูกเหยียบเราไม่เคยได้ขี่จักเสืออันนี้เป็นข่าวตุดเนาะเดี๋ยวเราจะลงไปสื่หรืวลองมืงเนาะ ก็ไม่ม่พี่น้องก็ได้แล้วตัวรถนาราคาทุกลอยหาสิบสามบาทรถออกประมาณทุกทกน้องสี่ี่สิบห้านาทีไปไปแจ็แบ็ค่ลอยมืซึกงตื่นเต็นเแจ็คแไปยังไตื่นเต้นนีแต่ฟูตตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยเด้แบีหอยังใหม่ๆหมอ๋อีนย่อตีว่าเม่เกยเห็น ก็คือวันนี้นะสองสาวสเปกกับสองลอยยิ่งกว่าเราเคยไปกรุเงเทพพี่เนาะก็คือค่ารุดนี่นะคารุดทั่วหกลอยหกลอยอ่าหาสิบสามบาทคารุทั่ว 600, หกล,ลอยหาสิบสามบาทค่าต่อมอฝั่งลราสองรอยบาทต่อมอไทยร้อยล้อยบาทสามร้อย ต่อมาไทยเนี่ยเสียสามรอยพี่น้องต่อแต่ว่าห้าลน่ยเสียสร้อยหนึ่งก็คือเอาไปต้มอันใบพาสปรอร์ตเก่าเนาะพาสปรอร์ตใหม่เสียสามล้อยรายการค่านาค่าโดยสารระหว่างประเทศก็กหาสิบบาท <c oughs> นี่แล้วพี่น้องการเดินทางก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายเสมอเนาะแต่ก็บว่าเป็นอย่างพี่น้องมันเป็นขางพิเศษของน้องๆทีมงานเข <c oughs> าคันโบออกจากบ้านกับโบเห็นด่านแดนไกลคันโบไปทำงานก็คือโบมีเงินใส่แฮ้เอาคำบอกมาแต่ใส่พี่น้องประ,ะ,ะเด็นนะคำใหม่แล้วเดี๋ยวอ,าาอนาคตทีวงานลดจะอ,ออกนะพอลดออก 6โมง4ซีพานะที่ดาิพาน้องๆไปเลาะแถวของหอกับแม่ฮะกินเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องฟังของน้องๆคือเฮาเนะาะเพราะเฮาพาหาาน้องเดินทางเนาะน้องแต่ละคนเนี่ยมั่เคยเดินทางไปแบบไปสายเดียวหรือว่าไปแบบไปผู้เดียวเลยพี่นน้องเเดเดิียวเดี่ยวก็เลยแบบไปเฮานำพาเฮาเคยมากรุงเทพหลายเสื่อเพราะว่าเคยงานอยู่กรุงเทพมา4-5ปีแล้วพี่น้องกลับขึ้นหลังไปว่าได้เนาะยานที่มีประสบการณ์อ่ะแถากุมัวได้แคน้อยเนาะ เขาเออเราเกิดไว้เป็นแมนเทาเขาผักพควบวังก็ผักลูกผักเต่าแล้วเพราเขาก็ต้องแบบเป็นคนบถืว่าเข้มแข็งจักหน่อยพี่น้องก้าวทางก่ายงางกลับไอะไรตอนนี้หกโมงเขื่งแล้วพี่น้องก็รถมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอากระเป๋าไปขึ้นรถก่อนเออเราแพ็คกระเป๋าโหรถมาแล้วแต่ว่ารถออกอีนนี้กะหกโมงสี่สิบห้านาทีแบบว่า ที่นี่หอมนนหอมนามเนาะเอ๊ชิฮอตชิเขากรุงเทพแล้ววันนี้ไปกรุงเทพแล้ววันนี้นะสบายดีไทยแลนด์เอ็สบายดีกรุงเทพเยังไงลอยอไปกรุงเทพแล้ววันนี้นะเพรมะแมบ่บาทเท่าเราได้ไหมชิเขาเมนะืองใหญ่เท่าร้อยนะหลักไทยนะซองน้ำเถื่อแล้วโอธรรมดาผัวไปรัวเคยไปกาบแบบพอมือซื้อก้นอนอ่อนไว้เลไก่บ้านเทาผัเป็นยังไง อันนี้คือว่าโชคดีได้อันเอืีอยได้ไปส่งปกติแล้วนะถ้าเป็นหลัดก็คือหลัดไปผู้เดียวอันนี้ยังว่าแบบหลัดไปไปกับซอแปนะบรรยากาศมันก็เลยสิบงหยบเงาเอ้มีน้องทีเข้ากรุงเทพแล้ววันนี้ละค่รแล้วเดินทางตอนกลางคืนที่เี๋ยวคือไกล์บ้านท่าเรือวันนี้นะตื่นเต้นได้สั่นแล้วเดี๋ยวนี้นะบ๊อบเกลี่กูพามาเกลี่ยสั่นแล้วเดี๋ยังสั่นเดี๋้สั่นเยอะบ๊อบเต้นเต้นแล้วที่เดินทางไกล์ที่เด้นก่อนเทเวนแล้ว โอ้ยชิลไปกอดเ้ื่สอร้อยนี่ขึ้นรถแท็กซี่ขึ้นรถทัวร์เป็นขี่ห้อยบัดนีเดินทางออกมาก็คือกรุงเทพมหานครไปแล้วขอกันอยู่กรุงเทพขอดกันประมาณจ็โมงโอ้โหนะ8งแปมงกับ1ิบเอ็ดนาทีหกรอยสองแปดกิโลเมตรกิโลเมตรกิโลเมตรหกรอยกิโลเมตร กกไลีออครั้งแรกในชีวิตที่เดินทางไกลคุนเต็ะสั่นจักสันตัวไหนจักสันตัวไหนสันตุสอกสุสุ ขึ้นได้รลยเอาขึ้นได้ไหมนั่งได้ไหมคะมันมันเยอะนะนกระเป๋าเยอะมากเลยเอาขึ้นข้างหลังแล้วนี่เอาขึ้นไป็นจหะ อีตนอยู่ได็กชินเมารถโอ้ย่เดียววชินี่วามสุมนแล้วว่าทามารับอยู่พอได้รับีแได้่ากันนั่งเมารถอยู่อตคนอื่นเขาขี่รถจีซีๆนฝั่นั่งกินนั่กินมันกัเลยเมาแบบนี้นี่นะเป็นเมาของในแหใหม่นะนี่าชิวมายเมขาวงหน้าลาดเลยีเดียวกไปดีทิ่สุดไครับ ขอดเลี้วหอดไว้ดีคุณละไหนครับถูกไหมคะแย่งเบอร์เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเป็นห้าแบบสีแย่งหัวขบยนเนี้ยค่ะอย่าะแบบแย่งไวทั้งส่งเ่ยเป็นห้าแบบสีเนี่ยแั้งงนี่งลุงบอกว่าเราโดนแท็กซี่ด่าแล้วให้จ้งแจ้งไปที่ขนส่งคือเราไม่เป็นไรแยไว้เนี่ย อันท้ายคลิปเนี่ยอยู่ว่าประกาไปดิจะไปดิมาวัดทองแล้วพี่น้องหลังจากที่ไปหาแม่สาวขาวแล้วบริถายคลิปสักน้องพอเราเห็ดเหียมของเราอยู่เราคลายเครื่องอยู่ตอนนี้เรามาหอดรีสอร์ทแล้วอยู่ใจไหมการเดินทางนี่บมบ่บ่เมาโหลดขึ้นหองเขาแต่ว่าหลัดน่ะโยนอนก็คือเราไปได้นอนหลัดนอนประมาณสองชั่วโมงนึง ไ่นรอกเดี so ๋ยวใช้คนตันใหญ่เป็นเป็นยังอันเลาางมาทเลาะทางอ่เลาทเลาบอไปะดินะคือว่ากก็อยู่อันอยู่แถวอีสานนี่แหละาว่ะคือผมมีเงินคนแต่แต่เรายังอยู่ในถนนอยู่ในลมนเลยที่ทาะว่ะอคือมีเงินคนพี่ังนป่านเปิดได้น่าเะ็นเวลาเปิดได้หร นชมว่ามันออกเขาง่เนาเปิดหนังเปิดรเนไปอันนี้คือของนังพี่นนองกระทะรานตัวนี้เนาะอดีสอคนแต่ว่าเราปัดมาลายอแคลบเอาเป็นอะไรเศร้าละเมาหลดนะใช่นะก็กินแท็กซี่ใครก่อนรถทัวรลุดทัวน่ะเมาเนาะผุเมากับเมาเอเมาเอ ี่น้องมื่อเนี่ยสบายอาบน้ำแล้วแะพอกันมื่นเสาไปของแม่เสาขาวตอนนี้คือคอนอนพักผ่อนแบบอิ่มๆกับพี่น้องเมื่อยแห้งหาร้อยแปดสิบบาทอา่าตอนนี้นนประมาณหารองเสาหอดเที่ยงเปิดห่าประมาณจากสุโมงหนักเลยพี่น้องนอนฝันดีทุกคนไปแล้วพักผ่อนก่อนพอกัน,นตื่นเสาเต็มนอนละพี่น้องเดี๋ยว,วบนบรรยากาศต่างเนาะ <c oughs> อยากบอกว่าต่างกันแฮงว้าา หอนกอยูบ่บ้านเราแบบทบเขิงเลยว้าวโทสบายดีกรุงเทพพี่น้องสบายดีย้มเสาเมื่อคืนนี้นอนรับแดดประมาณอาณาสามชั่วโมงครึ่งนี่แหละนอนบนรับอันใดอยากบอกพี่น้องว่าเมื่อคืนนี้ที่มาเนะเป็นอียงที่หุนห่นไหวที่สุดอนนาะาขาบอกเด็เลยพี่นอ้องอขยานแท็กนนซี่อยู่แน่นะนั่งสิด เป็นคลิปที่ว่าคุณไหวแห่ง,ตววง,งแต่วันละสิุสิบล้านลงแต่วันัะบางคนเลยว่ารัหยาดผู้ใดมาเป็นยังไงเนาะอยู่บนลังสิตรีวิวเด้นเนอพี่น้องห <c oughs> ยานเป็นปิดกล่องนี้แต่กาบบริบูนณ์บัดบัดบัดขึ้นภาษีอันมากก็รุ่งก็มาส่งก็ดีเลยเนาะเขาเปิดปิดไฟบนแหละป่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวทีสัมผัสชาวแย่กับโซลอยนะพี่น้องว่าเป็นยังไงเนาะมากรุงเทพขันตรงนี้เขาผมสิมาอีกหรือว่าหรือก็สินังลดต่อยิวคืออานณาไม่บ่อยแล้วพี่น้อง เชือบานะเปียกว่จะเป็นยังไงจะไปเปียกในกระเป๋านะบูมี่เชือบานใส่กนี้เลยนะมาี่กลียงน้ำอิดปกติเรามาเหงานตอนนี้เรามาเที่ยวมันก็เลยเป็นเรานี่เลี้ยกหมวเจ้าของอยู่แหวนโถรทันเงี่ยแต่หนาหลับแล้วตั้งใจถ่ายเลยจะเรี่ยวาะลอยเหงียนกับหนาชีวีมันบูมีแหวนแล้วไปียเงียอีวีออ เป็นย ok ังไนอนหลับ่ไม่สบายทารกไปรเป็นยังไงอาตามีีหลับหลับเรื่องรถมีนรถแพ้รถเพราบอไรนะเอาแพรถแบังมือเมื่อวานเห็นยุบเคยมือจ้องเะเๆมืออะไอไปนั่นเรื่องแรงเลยเหื่อแรงเขาเขาเป็นจะอั ໄທໄກ່ດີຍ oh, ັງໄວທີເດນີ້ໄດ້ເຮືົນນະປອດຄົນເກັ່ງເລີຍຈັ່ງຊີ້ອັນນີ້ສອງຄົນເອື້ອຍແລະກະນ້ອງເກັ່ງເລີຍນີ້ຫາຍົກໂລຕສປນລລ เวียคีรบเลยรมันยักหักอะไรอันนี้ั้สี่สบาดท้งีเลยมันยังสิเออมันก็เป็นจริซาลอมจามนมีวยคีร์รเออมันเป็นอะไรฮะอาการมเนยเป็นโยงหงกมีบมันมันเป็นคือเาอันแบบมันปิ่นหรือว่ามันยักหักเป็นอะไมันวิ่นวานเลยมันเมามันเป็นอะไรบอแห้งๆอาการมันรอยวิ่ันอันท่ารักมารักมแต่กหัวหอนะ จะเราหายังไงม่ไ้หมดองหดหมนมันหาหึเอ็นจองกนเห็นอยู่ในมือแน้วหานเนี่ยปเทศอไเเป็นในมือนะมันบอกมันบอกับถึงจนเอามือหยุดจนนั่งหยุดทีงนี้เลสียนมันบ่งเจองขอจองขอห่นมันเป็นแหละเนาะมันอ่ะมันมันบอกมันเป็นอนไ้คันหาออกมาลใครเนี่ยบ่เหปนเศร้าคันกินยาแก่เมาในชิตดีบอกว่าเรียกว่าเป็นกึองเก่งกินหก็หายดินก่อนลนะมนบอแซน เจ้าลอ,อยนะแขยา่าแขย่าก็คือแบบกินละห่าออกมาหลดยาลาบเขาว่าพี่น้องมากรุงเทพบัดลาบบ้านเขาบ้นา, <c oughs> านเะน,นาะเนาะเนาะเนาะอพี่นอ <c oughs> ้องถ้าอยากมาโอเฟยียเดี๋ยจะลอยกันมาหอดอันวังหน่อยแล้วเขาลงอยู่างวังหน่อยแล้วเห็นคนลงเลยเขาขี่ตุกต๊กตุ <c> ๊ก <oughs> ก you know? right hey, ูลงขี่ตุกตุกไปไปรังสิตแต่ยุกแบบี้เลยกว่าไอสิเป็นมหาคิดเป็นนัเอาคนมอรถแนมคนท่านำรถนักช่วโม่คนใดบอจากว่างหน่อยไปรังสิตนะจักนาทีพี่น้องจากกิโลขึ้นเบิ่องจ้าเปียจากนั่งตุกตุกไปเรามอรถแนมบากว่างห่ยรังสนะจักนาที่น้อกกีโ้นเบื้อแต่วราน่ มันอันนี้บริการีวิวแล้พี่น้องแต่ว่ามันตตามความติวานบริการดีแต่ว่าเขาบวยบวยเาบวยนี่เห็นไหมครับมืองานเยสกีมีคนหมออะไรคนยุ่เหยียตัวสิ่ทัวมีอย่อันนี้จะอปนสองสมโมงส้สองโมงนะาต้นใที่ห่างทาแต่วหนักไปยังถึงงานหาหกสมโมงบวยมัานจะพวดบึ ซอยได้สะบัดมือจขี่รถนั่งมือลอยยัง่งจะขี่รถทั่วแต่อกเก่าอีกาษเออาตามความจริงนะขี่หมดเเลเป็นคือการเฉยเขาเม่ได้หรอเป็นเพื่อนกขี่รถขามาผ่อนคายอรูอไม่ก็เนยังเออมเป็นยังไนะอี้เป็นในกุอาการของคนมารดนะพี่น้องแปลว่ามันกดดันเข้าเมาแล้วมันสีอ้อนเพี้ยแล้วก็เลืองเป็นอะมันจะมีแ้งนะาชิแบบนายนะแนะนำเลยพี่น้องขี่ย่งมันนี้นะ ข่าวีเหื่อพี่น้อยแก้มนำคนีงยเจะมีงานนําออกรุงเ็บขีงยานกาดบนน้ำมนหลุ์ต่างดาวก็เดียวก็เดียวว่าเิดีใจได้มากนะกเับลครมันเป็นคือการใช้คำว่าถึ้อก็คือการซื้ครับพามากรุงเทพทางน้นมิดก็เดียวชิดีใจหลับเห็นรถอย่าเลินรถทั่วก็หาไม่เนอะ่าเล็นรถ ขอบไกลสิกระหังขับเที่ยงวันับตะขี่อะไรโยขี่แบบเพลินบนอะไรที่น่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งะชั่วโมงหนึ่งสองสามโมงปะหกั่วโมงชั่วโมงเกินปีประมาณหนึ่งชั่วโมงหาซิเีซีกระหี้กระไปนับเจ็บฟังสเปรย์พัออกมาอยู่ปิดประตูะคือแล้วบันไ ซืเอให้ะใครจะมากระเป๋าทุกคนจำทุกคนทิ่น,น,าาเน,นีเป็นเที่ยวต่างประเทศเกินเล้วไปพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาแม่ชาวขาวแล้วก็ไปหาชาวเวียนหาครอบคุณชาวขาว,าวาก่อนเนาะพี่น้องเพื่อสิดีแต่ขนาดเราพอกันทางตะวิทย์๋ยวสำหรับที่นี่ก็ขอบคุณเนาะทุกคนที่บ่าเบิ่งมาจนฮอดเวลานี้เนาะพอกันใหม่คลิปต่อไปไปเร็วไป